แล้วกันนะ นี่พี่น้อง สดสดขนาดนี้ครับ ดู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 เหงือกมันพังงาบพังงาบเลย
ส่วนใหญ่
โอ้หนูนาผัดระเบิด
ใช่ฮะเหมือนเหมือนระเบิดกบเช่นกันแต่เป็นหนูนาสับ
ว้าว
อืม จริง
พี่จรูนบอกว่าคนโทรมาสั่งออนไลน์นะ เขาเขาจะถามว่าพี่อย่าลืมนะ
อย่าลืมใช่
อย่าลืมนะอย่าลืมน้ำปลาพริกนะ นี่นี่มาดูกล้องเดี๋ยวผมจะราดให้ดู ใช้พริก อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน สวัสดี เอฟ ซี ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับพี่น้อง อี พี นี้ตื่นเช้ามาสดชื่นมาก จะพามากินอาหารป่าที่จังหวัดอยุธยาครับพี่น้อง เดินทางมาไกลพอสมควรเกือบแปดร้อยกิโล เพื่อจะมากินอาหารป่าที่นี่ อี พี ซีซั่นนี้เราจะรีวิวร้านอาหารป่าปลาแม่น้ำงูเห่า ปลาแค่ปลาคังปลาเนื้ออ่อนนะมีหลากหลายเมนูแต่ว่าวันนี้จะพาไปชิมเลยแล้วพี่น้องผมไม่น่าคุยนานเลย โอ้ยูเทิร์นไกลเลยอ่ะ โอ้ยูเทิร์นไกลเลยครับ แหมเปิดหัวคลิปมาก็เลยเลย ถอยได้ไหมเนี่ย ถอยไม่ได้เนาะพี่น้องเอาไปยูเทิร์นกลับใหม่ เลย เลยเดี๋ยว จะพากลับรถอีกรอบหนึ่งเดี๋ยว ไม่น่าเปิดหัวคลิปมาตอนนี้เลยเลยครับพี่น้องนะ ส่วนมากนะครับร้านอร่อยอร่อยเนี่ยจะไม่ชอบอยู่ติดกับริมทางสักเท่าไหร่นะครับพี่น้อง เอามาถึงนะครับพี่น้อง ครัวจรูณฉายครับพี่น้องจะเห็นรูปจระเข้ยืนไหว้มืออยู่อยู่หน้าร้านเลยนะเดี๋ยวตามไปดูครับว่าที่นี่จะเด็ดขนาดไหนตามเรียนมาครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องวันนี้มาไกลบ้างถึงจังหวัดอยุธยาจะพามาชิมเมนูเด็ดร้านนี้มีคน เอฟ ซี แนะนำมาแล้วก็ผมก็ดูจากการรีวิวหลายๆที่โอ้น่ามาชิมเดี๋ยวต้องสวัสดีเจ้าของร้านก่อนพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับยินดี
ครับ พี่จรูนเนาะ
ครับยินดีต้อนรับครับ
โอ้โห ครับมาที่ร้านนี้เขาบอกว่าเรื่องของผัดเผ็ดเรื่องของอาหารป่า
ครับ
ต้องแนะนำลองมาชิมดูอยู่โซนไหนนะพี่
อ่าอยู่บางปะอินครับ
บางปะอิน
โซนอุตสาหกรรมอ่านิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน
ครับ
ครับ
ก็มาเดี๋ยวใครมาไม่ไม่ถูกเดี๋ยวผมปักหมุดอยู่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะปักหมุด จี พี เอส ให้เลยถ้าถ้าอยากมาก็กด search แล้วก็มาถึงได้เลยนะครับ
ครับ เพจร้านก็ได้นะครับ
คน เพจร้านก็มีเนาะ
ครับ
อ่าก็ <coughs> นี่ครัวจรูณฉายเบอร์โทรก็ตามข้างบนเลยครับพี่น้อง
เพจท้าย ครับ
วันนี้จะขอมาชิมเมื่อกี้พี่จรูนบอกว่าวันนี้ได้ปลาสดๆมาจาก แม่น้ำเจ้าพระยาเลยเขาบอกโอ้สดๆแล้วก็
ใช่ ใช่เพราะเป็นปลาปลาแม่น้ำครับเป็นปลาปลากดคังครับส่วนใหญ่เราจะเน้นปลาสดอยู่แล้วครับ
ครับ โอ้
ครับ
วันนี้สดแบบพังงาบพังงาบเลยแหละ <laughs> แล้วก็นี่ signature
signature ก็จะเป็นพวกอ่าจริงๆเป็นอาหารภาคกลางรสจัดก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีทั้งอาหารป่าแล้วก็อาหารบ้านๆ
ครับครับ อ่าครับ
ครับอาหารป่าหลักๆก็ที่เป็น signature ร้านก็เป็นพวกระเบิดกบ
โอ้กบระเบิด
ระเบิด ใช่ผัดสับละเอียดผัดแห้งๆฮะ
ครับ เป็นยังไงพี่น้องกบระเบิดพี่น้อง
ทรงใบยี่หร่า ครับ
อืมหลบนิดหนึ่งกล้องเดี๋ยว รถรถการไฟฟ้าจะเอาเธอไปด้วย ผัดกบระเบิดเพิ่งเคยได้ยินไหมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเห็นขั้นตอนตั้งแต่การทำขออนุญาตดูนิดนึงเนาะ
ใช่ได้ฮะได้
ร้านให้ได้ดูให้ดูนิดนึงอ่า
ได้เลยเดี๋ยวเอาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่กบมาจากตลาดเลย
อ่าอยาก ครับโอ้แล้วก็จะเห็นวิธีการทำปลาด้วยวันนี้ปลาตัวใหญ่มากแต่ว่าตอนนี้ร้อนละ
นะครับ อ่ะ อ่า
พี่ว่าขออนุญาตตามไปดูในครัวเขาดีกว่าเชิญครับเชิญครับพี่น้อง
ได้ครับเชิญในร้านดีกว่าฮะในร้านน่านั่งมาก
จ้าจ้าบรรยากาศชิวๆเลยพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้เจอ เอฟ ซี เขามาทานนี่พอดีเดี๋ยวไปสวัสดีพี่เขานิดนึงเดี๋ยวผมขอยืมไมค์แป๊บนึงนะครับพี่เนี่ย
เชิญ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับได้ข่าวว่าติดตามลุงเด่นจริงไหม
ครับผมดูแทบจะทุกวัน
แกบอกว่าเมื่อคืนนี้ยังเห็นมันก็
<laughs> ยังเมื่อคืนยังดูอยู่เลย
เมื่อคืนนี้ยังดูอยู่เลย
ใช่ครับ
วันนี้มาชิมอะไรครับนี่
ก็มียำกบ แล้วก็ต้มยำปลาบึก
ครับ
ไข่เจียวสมุนไพร
โอ้อันนี้เป็น
แล้วก็
ยำกบใส่หัวปลีเหรอครับ
ครับผม
โอ้แสดงว่า พี่อยู่พี่อยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
อ๋ออยู่ดอนเมืองครับผม
แต่ว่าขับรถมากินที่นี่เลยนะ
ครับ
โอ้แสดงว่าอร่อยจริงอยู่ดอนเมืองมากินถึงที่นี่ครับพี่น้องขอขอบคุณนะครับพี่
ครับผม
ครับเดี๋ยวไปดูในครัวพี่น้องไปตามมา เอออันนี้น่ากินเนาะยำกบใส่หัวปลีอ่ะ
ยำกบน้ำพริกเผาเมืองชาละวัน
ฮะย
ก็เป็นเป็นน้ำพริกเผาของเมืองพิจิตรผมเป็นคนพิจิตร
ยะ อ๋อเมืองชาละวัน
นะครับก็เลยครับน้ำพริกเผาเราทำเอง
ครับ
เป็นสูตรเมืองชาละวัน
ครับ เอออันนี้อันนี้เราสั่งอันนี้เมนูหนึ่งนะครับ <coughs> พี่เขามาจากดอนเมืองยังมาสั่งเลย
<laughs> พี่เขามากินหลายครั้งแล้วฮะ
<laughs> โอ้ อ๋อ
ฮะไม่รู้นะว่าแกมาไกลขนาดนี้ต้องขอบคุณมากๆเลย
ครับ ก็นึกว่าอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม
<laughs> มาหานึกว่าอยู่แถวนี้
ที่ได้มาจากดอนเมือง
ครับครับ
โอ้ ป้าพี่น้องเดี๋ยวตามไปดูโอเค ขออนุญาตบุกครัวจรูนนะครับพี่น้องวันนี้มาดู
ครับ
พี่อยากให้พามาดูปลากดสดขนาดไหนอันนี้เราไม่ได้นัดกันไว้ก่อนนะคือเขาก็ใช้ปลาสดทุกวัน
ก็วันนี้เปิดร้านวันแรกพอดีเพราะหยุดผมหยุดทุกวันพระ
โอ้ ครับเมื่อวาน
ครับเมื่อวานหยุดทุกวันพระวันนี้เช้าก็จะเป็นวันเปิดร้าน
โอ้ ครับ
นะแต่โดยปกติก็ต้องไปตลาดทุกวัน
โอ
ค้รับของเราซื้อมาเฉพาะวัน
ครับพี่น้องมาดูดูวัตถุดิบแต่ละอย่างนี้
ช่วง
อันนี้ก็คือเป็นเมนูที่จะทำกบระเบิด
กบ
วัตถุดิบต้องสดสดใหม่ๆวันต่อวันโอ้โหอันนี้ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูนี่พี่ตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ยบอกร้านพี่สดๆอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ครับ
นะพี่พี่พี่จรูนช่วยช่วยผมถือถือ
ก็ ก็ต้องต้องพยายามหาที่ที่สดที่สุดครับก็ต้องไปเดินเลือกเอา
ครับ นี่พี่น้อง
อันนี้เป็นปลากดคังครับ
เป็นๆอยู่นะพี่น้องนะ
ฮะ
นี่ ดูสดขนาดนี้อะ พังงาบพังงาบอยู่หนวดยังดิ้นอยู่เลยเห็นไหม มีสองตัวเลยเหรอนี่
นะฮะระวังมันดิ้นระวังมันดิ้นจังหวะถ้ามันดิ้นเดี๋ยวก็แทก
ครับครับ ปักนะ
ขับปัก
จับแน่นๆแล้วกันนะ นี่พี่น้อง สดๆขนาดนี้ครับ ดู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 เหงือกมันพังงาบพังงาบเลย สุดๆครับ โอ้ นี่แบบร้านที่ผมตั้งใจจะมาโดยเฉพาะพี่น้องเพราะว่า อยากหนึ่งในเรื่องของพริกลาบพี่บอกมาจากจังหวัดพิจิตร
ใช่ฮะ
เมืองชาละวันทรงผมพี่ก็ได้เลยนะผมว่านะ สมบัติของเฮียอ่ะ
อันนี้เป็นทรงทรงกรุงศรี
โอ้
อ่าครับ
โหเมื่อก่อนนี้เขาสู้รบปรบมือกับอ่าอะไรนะแต่ตอนนี้เราสู้รบปรบมือกับอาหารป่า
<laughs> อาหารป่าใช่ฮะ
มี กบหนูนาเขาบอก
หนูนาครับหนูนาเนี่ยต้องสั่งเจ้าที่เรารู้จักที่ไว้ใจเพราะเดี๋ยวนี้หนูมันมีหลากหลาย
ครับ อ่า
แต่ส่วนใหญ่นี่เราเป็นน้องที่รู้จักกันบ้านเขาอยู่สุพรรณ
ครับครับโอ้
ก็จะเป็นหนูดัก ครับเป็นหนูแผง
หนู หนูหนูนาจากสุพรรณนะครับ
แต่พอดีพอดีวันนี้มาของมันมันมาก่อนหน้าแล้วสองสามวันผมก็กำลังทำมา
ครับ ครับ นี่พี่น้องมาดูหนูโอ้
พอดีเอาไปฟิตไว้อยู่ครับ
ถ้ามาจากสุพรรณก็เพื่อนผมก็มานี่ครับนี่เนาะ
ฮะ หน้าเพื่อนก็มาพี่ก็มา
เรามากันสองคน
<laughs> มากันทุกคน
เออ ลองดูลองดู อืมนี่ import มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่น้อง
ใช่ฮะ
เขาทำโอ้โหลอกหนังมาเรียบร้อย
ก็เป็นเป็นหนูสดครับแต่ว่าตอนนี้มันติดกันอยู่
ครับ
ฮะ
โอ้ก็สั่งมาทีอย่างนี้เลยถ้าเมนู
ก็เป็นสิบอันนี้เพิ่งแยกออกมาครึ่งหนึ่งพอดีเราเขาได้เท่าไหร่เราต้องเอา
ครับ เมนูหนูนี่ทำเมนูไหนครับ
ก็เป็นผัดระเบิดส่วนใหญ่
โอ้หนูนาผัดระเบิด
ใช่ฮะเหมือนเหมือนระเบิดกบเช่นกันแต่เป็นหนูนะสับผัดสด
ว้าว ครับผม
สับละเอียดผัดแห้งๆเหมือนกัน
โอ้ โอ้โหนี่อยากชิมมากนี่คือเดินทางมาเพื่อเมนูนี้เลยนะ
ฮะ ฮะ
นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่น แต่ว่าเมนู ที่เราจะแอบดูเขาวันนี้หลักๆเลยคือ จะชิมปลาแม่น้ำชิม
กบ
กบหัวปลีเมื่อกี้นะ
กับ ยำยำกบน้ำพริกเผาเมืองชาละวัน
พี่มาจากดอนเมืองยังสั่งกินอันนั้นก็เอาแล้วก็
อ่าฮะ ระเบิดกบ
ระเบิดกบระเบิดกบนี่จะเห็นตั้งแต่เทคนิคในการทำเลยพี่น้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูครับพี่น้อง
อ่า ครับ ครับ
มาเมนูนี้ใน signature เลยครับพี่น้องกบระเบิดก่อนอื่นเลยต้องเอากบมาล้าง ให้สะอาดก่อนครับ นี่ โอ้โหสดมากครับพี่น้อง นี่พูดถึงร้านนี้เรื่องของความสดผมไม่ต้องพูดถึง
เน้นมากเลยครับสดสะอาด
เน้นมากครับ สดสะอาดครับ
สดแล้วก็ต้องสะอาด โอ้ฮะ
วันนี้เพิ่งมาเมื่อกี้นี่แหละครับกบเนี่ยยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ ก็เพิ่งทำไป
โอ้ นี่
ส่วนใหญ่ก็ใช้กบเป็นแล้วก็ให้ทางร้านเขาน็อกให้
ครับครับ
ครับ เขาทำมาให้ผ่าท้องมา
โอ้นี่
แล้วเราก็ตัดหมด
สด ครับ
ฮะเราไม่ได้ใช้อะไรเครื่องลงในก็ทิ้งหมด
อ๋อ ตัดหัวเครื่องในทิ้งทิ้งหมดเลย
ครับใช้แต่เนื้อครับเนี่ยครับ
อืม
ครับ กว่าจะเป็นเมนูกบได้นี่ก็ต้อง เอาใจให้ถูกเหมือนกันนะครับ
ต้องรู้ใจมันจริงๆ
ต้องรู้ใจมันจริงๆครับว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ก็ลองผิดลองถูก
ครับ โอ
หลายเม้นูเพราะว่ามันทำทำทำไม่ดีก็คาวแน่นอน
โอ
นะฮะคาวแน่นอนเนี่ยครับ
้ นี่แบบใสอะไรอย่างนี้เลยนะ
ต้องให้สะอาดครับอันนี้คือเราเน้นมาก
โอ้สะอาดมากเลยพี่น้องดู ครับ
แล้วส่วนใหญ่เราก็ทำเอง
ครับ
นะฮะ
ทำเองกับมือด้วย
ใช่ทำเองทำเอง
โอ้อาจจะแบบไม่กระพริบตาเลยนะกบระเบิดที่นี่อ่าเปิดตำนานมากี่ปีแล้วครับ
ก็ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สิบเก้าเกือบยี่สิบปี
โอ้เกือบยี่สิบปีครับ
ครับแต่มันก็ย้ายมาเรื่อยๆฮะ
ครับครับ อ่าครับมาดู
ก่อนทำก็ต้อง เอามาเลาะ เลาะกระดูกฮะ
อ๋อ
ต้องเลาะกระดูกออกครับ
ครับ
ข้างหลังข้างขา เป็นเมนูที่ยากมากเพราะว่า หนังมันอีกด้วย ถ้าสั่งมาก็จะได้กินถ้ามานั่งรอ
ถ้าเขามานั่งรอกับข้าวถ้าได้ยินเสียง
ใช่ครับ
มีดมีดคู่นะ
ใช่ฮะ
ก็จะได้กินละ เอาละครับพี่น้อง ก็รอติดตามเมนูกบระเบิดเรานะ
อันนี้ก็เตรียมเครื่อง
กบ นี่
มีใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยนิดหน่อยแล้วก็พริก
พริกไทย พริกอ่า
ครับ
พริกแกงนี่เราก็ตำเองได้ไหมครับ
พริกแกงสมัยก่อนตำเองแต่ตอนนี้มีร้านหนึ่งที่อ่า
เรากินแล้วติดใจ
ใช่ติดใจถ้าอยากไปทำรีวิวแนะนำได้นะผมแนะนำให้ครับ
อ่า เออผมไปครับงั้นนะ
เป็น ฮะเป็นร้านที่ผมยกโป้ให้เลยเพราะว่าเราเอามาใช้ประจำ
โอ้ อยู่อยู่แถวอยุธยานี่นะครับ
เนี่ยอยู่แถวนี้อยู่ตรงเนี้ยแต่วินโดนี่เอง
เออ ครับ
ครับ
มีพริกแกงที่พริกแกงแล้วก็พริกสด
ใช่ฮะ ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวผมซื้อกลับด้วยอย่างเงี้ย
ได้ครับ
มีซื้อโลเท่าไหร่ครับเขาขาย
โลเท่าไหร่ เขาเขาหน้าร้านน่าจะโลละร้อย
อ๋อครับ
ครับ
อืมนี่เฮียแกบอกว่าพูดตรงๆเลยแบบว่าปกติแต่ว่าร้านอยู่ที่
มาแล้วครับพี่น้องมาดูสูตรในการทำผัด
ร้านนี้เขาทำเราทำ
กบระเบิดนะครับ
อ๋อทำเหมือนกับคาเฟ่อ๋อนี่ดีครับ
พี่น้องที่นี่ใช้พริกแกงแบบหอมมากนะครับผัดจนหอมผัดพริกแกงจนแห้ง
งั้นผมสั่งไปสิบโลนะได้เลยที่สาขาสองเชียงราย นี่
ร้านป้าสำลีอยู่นะอยู่ไทย
นะครับผัดรวนกับน้ำมันนิดนึงแล้วก็
ครับครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะตามไปดูครับไปถ่ายเพจก่อนนะผัดพริกแกงจนหอมนะพี่น้อง
เตรียมกบที่เราสับจนละเอียดนะครับพี่น้องจะหอมมากครับขั้นตอนในการผัดนะครับนี่ใส่ใบมะกรูดลงไปหน่อยแล้วก็พริกชี้ฟ้าเม็ดนึงนะสูตรของพี่จรูนนะครับ
แล้วก็พริกแกงเขาขายตรงนี้นะครับทำพริกแกงอย่างเดียวแกงที่ยานะ โอ้หอมนะพี่น้อง พริกแกงจนหอมนะพี่น้องแล้วก็
เอาพริกแกงกับกบเราลงไประเบิดใส่ด้วยกันไปเลยครับพี่น้องโอ้โหบอกไว้เลยว่า
ปรุงไปเลย จานนี้ตกราคาร้อยยี่สิบบาทใช่ถ้าเราไม่เอาร้อยยี่สิบบาทหรือมาคนเดียวไม่อยากสั่งเป็นจานก็ราคาไปเลยก็หกสิบบาทเองแต่นี่พิเศษ
เครื่องดูดนี่เอาไม่อยู่ครับหอมกลิ่นออกมาถึงข้างนอกเลยครับพี่น้องนี่แล้วก็รวนจนแห้งนะครับ
จัด
เน้นแห้งๆครับที่นี่เขา
อืม จะใส่ยี่สิบน้องจะไม่แห้งเนาะ
ชอบกินแบบแห้งๆครับ แล้วก็กลิ่นของพริกแกงใบมะกรูดอะไรนะครับพี่น้องอุ้ยเข้ากันดีครับ
แล้วเส้นสำคัญอย่างคือต้องสับกบนะพี่น้องต้องแบบ สับให้เนียนแล้วเอากระดูกออกให้เป็นจะไม่มีกระดูกติดมากับเนื้อกบเลยนะครับ
นี่ก็ คนกันไปเลยครับรวนจนมันแห้งๆครับสุดๆครับเมนูนี้บอกว่าเลย
โอ้ก็จะเลยกระดูกอ่อนครับอันนี้มีการหยอดน้ำซุปน้ำอะไรเลยหน่อยนี่ไปแห้งๆเลย
นะทำได้หลากหลายเมนูนะครับ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดนะกินกับข้าวกินกับแกล้มเนาะ
ทั้งกบทั้งงูเห่าทั้งอะไรก็ได้ที่ว่าเราอยาก
โอ้ถึงว่าพี่เขาบอกว่า พ่อทำมาตั้งแต่ตอนไป
จะกินแบบแห้งๆครับกินกับแกล้มได้เป็นกับข้าวอร่อยครับนี่พี่น้องเห็นไหม
เราก็ทำกับข้าวตั้งแต่สามขวบเอ้สามขวบปสามครับปหนึ่งปสาม
รวนจนแห้งๆครับตอนนี้ยังไม่แห้งพอนะครับรวนไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนี่ย
เมนูเป็นร้อยเมนูนะที่มีแค่นี้นะครับคือใช้
ก็มีส่วนใหญ่มีเมนูก็มีรายการอาหารครบหมดครับก็จะเป็นบางอย่างที่
ปรุงรสตามใจชอบนะครับใส่ผงนัวใส่แป้งใส่น้ำตาลอะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไปเลยครับนี่ใส่ใส่เข้าไปซีอิ๊วขาวนิดนึงซอส
ไม่ไม่มีหายากอย่างเช่นมะระเงี้ยปกติมี แต่ว่ามันหาของยาก
ผมจะไม่เคยชิมเลยทำยังไงผมได้
นิดนึงครับแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ
เหมือนแบบนี้เลย
เอาแบบแห้งๆครับเน้นแห้งๆที่สุดนะ
หรือว่าใส่มะระ หรือว่าเป็นชื่อกบอะ โอ้
คางคก
ผัดไปเลยครับ
โอ้
นะ
ดี
เร่งจังหวะไฟให้ได้
ไทยเทวี
มาละ
ขั้นตอนสำคัญนะครับพี่จรูนเขาพอจะสุกแล้ว
ที่ผมมีสี่ร้อยบอกไม่ได้ความหลัง
มันหายาก
ขาดไม่ได้ครับเพิ่มความเผ็ดความฉ่านี่เลยครับพี่น้อง
โอ้เป็นชาไปร้อนเจอด้วยยี่หลาครับพี่น้อง
ใบยี่หร่าครับแล้วกะเพราเข้าไปอีกนี่พี่น้องดูเอาใส่เข้าไปเลยครับเน้นเผ็ดๆครับแซ่บอร่อยกินกับข้าวสวยพี่น้องผมบอกไว้เลยนะว่า
โอ้ นี่ แห้งมากเลย อืม หอมมาก
สุดๆครับพี่น้องนี่เห็นไหมนะ
โอ้ข้าวสวยร้อนๆเนาะ เครื่องดื่มเย็นๆเนาะ นี่ใครมาอยุธยานะครับต้อง
นี่ครับเอาใส่ลงไปชิมดูหน่อยปุ๊บเป็นยังไง
ต้องมาชิม อ่า
ได้แล้วครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปชิมพร้อมกันครับ
เรียบร้อย
เชิญครับ
พร้อมเสิร์ฟ
เวลาเสิร์ฟก็ใส่จานให้เลย อืมแห้งมาก ว้าว
แต่อันนี้
นี่ครับ ปกติหนึ่งจานก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
พี่น้องแบบแห้งๆกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ โอ้โหได้เรื่องเลยครับพี่น้อง
ครับ
ที่นี่ปลาคังอยากชิมอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งเฮียก็แนะนำมาบอกว่าลองชิมดูเมื่อกี้อย่างโต๊ะเมื่อกี้ก็สั่งนะ
อ่า
ไข่เจียว
ไข่เจียวสมุนไพรครับ
ใส่อะไรไม่รู้เนาะ
ครับก็มีสมุนไพรหลายอย่างเดี๋ยวดูแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวต้องรอดูครับพี่น้องอันนี้อันนี้น่าสั่งเพราะเมื่อกี้โต๊ะเมื่อกี้เขาก็สั่งพี่เขามาจาก
ครับ
ดอนเมืองมาสั่งตัวนี้ โอ้ร้านนี้แบบสะอาด
อาหารทุกจานเราขึ้นสดหมด
ครับ
ครับไม่ได้เตรียมไว้ไม่ได้หั่นไว้
แค่หม้อพี่ก็สะอาดมากเลยอะร้านเนี้ย
ครับก็ต้องล้างตลอด
ดูหม้อแบบ ใสแบบเงาเลยเป็นเป็น
<laughs> ล้างตลอดเวลา
ครับ
ทำหม้อล้างหม้อ
ครับ
เป็นคนชอบล้างหม้อ
อ๋อเคล็ดลับนี่เอง <laughs> เมื่อกี้ตอนที่เอ่อ
<laughs>
เราเดินเข้ามาเจอ เอฟ ซี เนี่ยเขาก็สั่งเขามาจากดอนเมืองเขาก็สั่งเมนูนี่ครับยำกบใส่หัวปลีพี่น้อง ใส่หัวปลีสดอันนี้อยากชิมครับเพราะว่าที่นี่เขาบอกน้ำพริกเผาที่นี่ทำเอง
ครับ
อ่า อืม อ๋อเนื้อปลาคังกลับมาแล้ว
ครับแล้วก็เตรียมเครื่องสด
ครับ
ส่วนต้มยำสดๆ
แบบแบบไม่กักเลยนะเน้น
เราเตรียมเตรียมเตรียมชุดต่อชุดไม่กักครับไม่เป็นไรฮะ
ครับนะไม่มีแบบให้ให้เต็มเต็ม
ครับ
แต่ว่าเน้นความสดของเขานี่สดมากสู้เขาสู้ความสดแล้วก็ ความสะอาดครับ
ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำพริกเผาที่ ที่ว่าทำเอง
โอ้ครับ
ก็จะทำไว้
อืม เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นพี่เขานี่แบบสีแบบเผ็ดเลยนะ
อ่ะฮะ
อืม
ปกติเราทานเผ็ดว่าง
ก็พอได้ครับ
อ่านะเอากลางๆนี้นะ
ก็ได้อยู่ แต่ผมดูไอ้อะไรนะ ไอ้กบกับไอ้นี่แล้วเหงื่อแตกแน่วันนี้
<laughs>
โอ้อันนี้สมมติเราใครจะราดข้าวก็มีบริการให้เลยโอ้นี่พี่น้องนี่หกสิบบาทเลยครับ
ใช่ฮะหกสิบบาท
ขอโทษนะครับพี่น้องดู นี่
เพิ่มไข่ดาวก็สิบบาท
ครับ เสิร์ฟมาอย่างนี้เลยพี่น้องร้อนๆเลย อิ่มแน่นอนมาที่นี่ดู โอ้มันระดับภัตตาคารแล้วครับเนี่ยสวยมาก
<laughs> ที่เตรียมไว้ครับมะม่วงยำหัวปี
อันนี้คือยำกบโอ้ใส่มะม่วงเลยเหรอครับ
ใช่ฮะ
ครับ
มะม่วงสับแล้วก็เครื่องเผาที่เตรียมไว้
เผานี่
ครับ
อันนี้น่ากินเป็นกับแกล้มพี่น้องตอนเย็นๆผมว่าเนาะ
ครับ ทานเผ็ดไม่ทานเผ็ดต้องบอกฮะถ้าไม่ทานเผ็ดถ้าทำปกติร้านก็รสจะจัด
ครับ
ถ้าไม่ทานเผ็ดถ้ามาบอกได้ครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะไปไปบ้านยายอะไรนะยายที่เขาขายน้ำพริกแกงด้วยนะ
ฮะ พริกแกงป้าสำลี
อ่าเดี๋ยวมาถ่ายในช่อง Family
อ่า
ตามหาร้านพริกแกง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เบอร์ไปลองโทรดูแล้วกัน
ครับ
ครับ
อืม
อ่าอันนี้กบที่
โอ้นี่กบสดๆล้างสะอาดสะอาดเป็นตัวมาเลยครับพี่น้อง อืม
นี่ฮะ
แต่ว่าร้านนี้ดีนะมามาสองคนอะไรอย่างเงี้ยปลากระพงตัวนึงกินไม่หมดเอ้ยปลาทับทิม
ปลาปลาทับทิม
สั่งสองเมนูได้เอาชูชีได้เอานึ่งบ๊วยได้โอ้
ทำ
จริงๆผมก็อยากกินหัวปลาทับทิมนะแต่ว่า
เป็นต้มยำเป็นชูชีเป็นทอดทำปลาทอดกระเทียม
อยากกินชูชีด้วย อ่า ครับ ถ้าถ้าอย่างนั้นคิดยังไงครับสมมติ
ก็ปกติครับก็จะถ้าทำเป็นสองเมนูก็ปกติปลาตัวสามร้อยก็บวกเป็นสามร้อยยี่สิบ
ครับ อ๋อคิดค่าทำยี่สิบบาท
ครับ
ครับ อืม
เพราะปลามันไซส์ใหญ่
ครับ
ก็จะขายตัวละสามร้อย
ครับ
ทุกเมนู
ไซส์โลกว่าเนาะ
ฮะ
ครับ นี่เอาเนื้อกบมาละ
ครับเนื้อกบก็ใช้ฉีกเอา
ครับ
ฮะ
อย่าลืมนะครับพี่น้องหยุดทุกวันพระนะครับเดี๋ยวผมให้เพจเขาไปด้วยข้างๆนี้เลยเพจเพจร้านนะครับแล้วก็ปักหมุด Google ก็ อยู่ใต้ใต้ลิงก์เลยเลยพี่น้องเดี๋ยวปักหมุดให้ครับใครมา อยุธยาอยากจะมาชิมอาหารป่าแบบบ้านๆนี่พี่น้อง โอ้อันนี้น่ากินเนาะโอ้เจอมะนาวด้วยอีก มะนาวบ้านแพรวครับ
ครับ
นี่โอ้ ใส่หัวปีสดเข้าไป รสชาติก็จะออกประมาณว่า
เครื่องเผาอะฮะ
เพิ่งเผาอืม
ใช่
โอ้หอมมาก
ฮะพริกตัวนี้ก็จะเป็นผ้ากุ้งถ้าไม่ทานกบทานอะไรก็เป็นเนื้อไก่เนื้อหมู
ครับ
อ่าหรือรวมแม้แต่ปลาทับทิมก็ทำได้
อ๋อ
ครับ
สุดติงกระดิ่งแมวนะครับพี่น้องสำหรับเมนูนี้นะครับลุงเด่นบอกเลยใครมาต้องสั่งให้ชิมให้ได้ครับ ผมกลับมาบ้านแล้วยังคิดถึงเมนูนี้มากที่เหลือห่อกลับบ้านมากินกับพ่อแล้วถูกใจมากเมนูนี้บอกเลยว่าอร่อยสุดๆครับเดี๋ยวต้องยอมก๊อปปี้ไปทำชิมดูคือเรื่องของพริกเผาที่เขาเผาเองตำเองครับลุงเด่นชิมดูอือหืออือสุดยอดมันแบบ เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดปี๊ดแล้วก็มีหัวปลีมาตัดหน่อยโอ้โหเข้ากันดีมากครับอันนี้ต้องสั่งจริงเมนูนี้บอกเลยต้องสั่งครับอขอย้ำเลยนะครับอ่านี่ไปดูพี่น้องสีสันหน้าตาครับเห็นไหมว้าวน่าชิมสุดๆเลยครับพี่น้องอร่อยมากเมนูนี้
จะมีหอมแดง ตะไคร้แล้วก็พริก
โอ้หอมแดงตะไคร้พริกสด
อ่าก็จะติดเผ็ดถ้าไม่ชอบเผ็ด
โอ้ให้หมดเลยนะให้สุดหมดเลยนะ
ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็
ครับ อืมให้แต่อาหารป่าต้องเผ็ดหน่อยๆกินกบก็เผ็ดนะครับ
ใช่ครับ เพราะพริกพริกก็คือสมุนไพรอย่างหนึ่ง
ครับ
นะมีสรรพคุณแก้ไอ แล้วก็ทำให้เจริญอาหารได้
อ่า ครับ
ครับ
นี่เป็นโหระพากับกระเพรา
โหระพาแล้วก็กะเพราใส่เข้าไปใช่ครับ
รวมกัน อ๋อ
สมุนไพร
นี่ อ๋อเราไม่ต้องคนตัวนี้ บอกว่าเลยว่าครัวเขาสะอาดมากครับพี่น้อง กระทะหม้อแต่ละใบนี่คือแบบใสแบบ
ก็ทำไป
เอาอะไรขัดให้มันใสมีเทคนิคไหมครับนี่
ก็ก็ทำไปใช้ไปสกอตไบรท์ที่ล้างจานปกติแต่ว่าเราล้างทุกครั้งที่ใช้
อ่า
ครับก็คือเราจะล้างทุกครั้ง
แบบเงาแบบ
ฮะ
มันเงาขนาดนี้เลยอ่ะดูเลยมันมันไม่น่าจะใช่นะ
อ่า ใช่ฮะไม่ได้เตรียม
นึกว่ามีน้ำมะขามเปียกน้ำอะไร
ไม่ได้เตรียมอันนี้ อันนี้เป็นปกติก็จะเป็นน้ำยาล้างจานทั่วไป
ครับ
ครับ
แต่วันนี้ความสะอาดมากพี่น้องที่นี่ดูอ๋อไม่ต้องคนนะครับเมื่อกี้
ฮะ
เออ อู้ โอ้ อืมตอนนี้ก็ หอมจนผมต้อง ขอตัวไปนั่งรอชิมแล้วพี่น้องวันนี้เราจะมาชิมกันแบบโจ๊ะๆเลยครับพี่น้องอืม อ่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องว้าวไปชิมกันครับพี่น้องไป
พร้อมเสิร์ฟ
พี่จรูนบอกอีกอย่างหนึ่งเป็น signature ใครมาแล้วไม่ได้กินไม่ได้ได้เมนูนี้นะบอกไว้เลยว่า
ใช่ <laughs>
ถ้าได้กินแล้วจะโหยหา
ครับลูกค้าบอกอร่อยยันพริกน้ำปลาเลยนะ
โอ้นี่ครับคือ
นี่ครับ
ปลาพริกน้ำปลา
ครับ
อื
ขึ้นใหม่ทุกวัน
ครับ
ครับ
เสิร์ฟ
เดี๋ยวไปลอง
พร้อมกับข้าวสวยร้อนๆจ่ายฝากตามมาครับ
ก็เดี๋ยวไปลองดูว่ามันจริงไหม <laughs>
ปลาตัว ความหิวนี่ไม่เข้าใครออกใครเลยนะ เมื่อกี้มายังไม่หิวเท่าไหร่พอเจอเมนูที่นี่แต่ละเมนูนี่คุ้มค่ากับการเดินทางมามากเลยเมนูแรก signature เลยผมขออนุญาตนี่เลย กบระเบิดพี่น้อง แบบฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะไม่ใช่ฉ่ำแบบแห้งๆ แกผัดแบบแห้งๆมากนะถ้าบ้านเราบางร้านหรือว่าผมผัดเองเนี่ยมันก็ออกจะออกแฉะๆไป
ครับมันต้องต้อง
ไม่ไม่เคยได้ไม่เคยได้รสชาติแบบนี้ไม่เคยได้ทำให้มันแห้งอย่างนี้ขออนุญาตชิมครับ อืม อืมผม หอมกลิ่นคั่วกระทะด้วย
อืม
เผ็ดชา ของกะเพราใบยี่หร่า พริกแกงหอมจริงอืม
ถ้าถ้าชอบยี่หร่าก็เอามาแก้มได้ให้เด็กจัดใส่จานมาได้นะฮะถ้าลูกค้าชอบ
ครับ ผมว่าพอดีแล้วอร่อยมากแล้ว
อืม
ถ้าไปกินกว่านี้ยี่หร่ายิ่งจะร้อนแรงอืมอร่อยครับเดี๋ยวลองกินกับข้าวดูคำหนึ่ง
ร้อนแรง
นี่พี่น้อง ตั้งหน้าตั้งตามาเพื่อที่จะมาชิมเมนูนี้โดยเฉพาะเลยพี่น้องดูอืม บอกไว้เลย ถ้าเป็นเย็นๆนะ อ
น้ำเย็นๆ
ื
<laughs> มีน้ำมีน้ำเย็นๆใช่ไหม
มบอก มีน้ำเย็นๆเลยนะ
<laughs> ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาช่วงเย็นๆก็ต้องใส่จะมาเพราะอย่างนี้แหละเออ
มากับ ครับ ครับ แล้วมากับคนรู้ใจนะหมื่นจอก็ไม่เมา
เออ <laughs>
ขออนุญาตชิมใกล้ๆ อืมกินกับข้าวนี่อร่อยครับ มันแบบมันแห้งๆแล้วมันมันไม่มีกลิ่นกบไม่มีกลิ่นคาวเลยนะแบบหอมพริกแกงหอมสมุนไพรใบมะกรูด
อืม กินแทบแทบไม่รู้ว่าเป็นกบเลยนะ
อืม ครับ โอ้เออจริงๆไม่รู้ว่าเป็นกบเลย
อันนี้ลองลองน้ำปลาลองน้ำปลาอย่างลองน้ำปลาอย่างเดียวเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ไม่จริง
อ๋อนี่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  พี่จรูนบอกว่าคนโทรมาสั่งออนไลน์นะ เขาเขาจะถามว่าพี่อย่าลืมนะ
อย่าลืมใช่
อย่าลืมนะอย่าลืมน้ำปลาพริกนะ นี่นี่เอามาดูกล้องเดี๋ยวผมจะราดให้ดู ใช้พริกขี้หนูสวนด้วยผสมกับ
<laughs> ครับ
พริกพริกชี้ฟ้าแดงเนาะ
พริกฟ้าแดงใช่ฮะ ราดข้าวร้อน
ลูกค้ามาสั่งนะบอกว่าพี่อย่าลืมของหนูนะ อย่าลืมพริกน้ำปลานะกินกับข้าวเปล่ายังอร่อย อืมหอมกินสวน มะนาว น้ำปลา อืม งั้นผมขอน้ำปลากลับบ้านด้วยนะครับ
<laughs> เอาไหม <laughs> เดี๋ยวตักน้ำปลาเดี๋ยวตักน้ำปลาให้ด้วยนะ
น่ากิน นะ ครับและนี่มาถึงเวลาอย่างหนึ่ง
อ่า
อันนี้คือ เอฟ ซี เราเมื่อกี้ เขาเป็นคน สั่งผมมาเห็นเขาก็สั่งเลยอะไรครับดำๆไอ้นะเป็นกบยำกบพริกเผาครับพี่น้อง สูตรเป็นเอกลักษณ์บอกไม่มียำขายที่ไหน
ไม่มีฮะ
ส่วนมากไม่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 เคยเห็น
ก็ไม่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 เคยเห็นอย่างนี้
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ไปกินไปทานที่อื่นก็จะเป็นชิ้นเป็นอะไรแล้วก็เป็นน้ำน้ำ
ครับ ครับ นี่เป็นกบแล้วก็ มีหัวปลีสดครับ
ครับ
อืม หัวปลีสดๆชิมดูครับ
อันนี้เป็นกับแก้มของของพ่อ
อืม
แก้มเหล้าขาว
อันนี้สุดจริง
อืม
อันนี้สุดจริง
ไม่รู้เคยเคยทานที่อื่นไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เหมือนนะ
อืมเมื่อกี้อยู่ใน ช่องผมหมดละ
อืม
อร่อยมากอร่อยมาก
ครับ
อันนี้นี่บอกไว้เลยว่า ออกเปรี้ยว มาเจอ ฝาดของหัวปลี กินไปปุ๊บน้ำลายมันวิ่งหา
ครับ
ความเปรี้ยวของ
มันกลืนกันมันมันมันไม่ได้ฝาดแบบฝาดจนกินไม่ได้
ครับ อ่าใช่ใช่ ก็คือเปรี้ยวแล้วมาตัดหัวปลีหน่อยมันยิ่งอร่อยมันจะทำให้เราเจริญอาหารครับวันนี้อร่อยมากครับ
ครับ
ก็ ถึงว่าแล้วทำไมครับต้นมาไกลขนาดนั้นพี่นะ
มันต้องสักแก้วเนาะ
อืม อันนี้นี่ถ้ามีออนไลน์ ส่งไปให้กินที่เชียงรายได้ไหมเนี่ยสูตรพริกเผาอ่ะเดี๋ยวขอพริกเผานิดนึงนะครับกันนะ
อ่า <laughs> ได้
ไอพริกเผาไอตัวที่พี่ตำเองเนี่ย
ได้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 เอาไปตำเอาไปทำเอาไปยำ
สักถ้วยหนึ่ง ครับ อืม เพราะว่าพริกเผาแกตำเอง
ครับ
ในพริกเผานั้นใส่น้ำมะขามเปียกได้ไหมครับ
ก็มันมันใส่ทีหลังมันในพริกเผาจะไม่มีพริกเผาก็จะเป็นเครื่องเผาโดยตรงเลย
อืม ไม่มีนะครับ ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือ ไข่เจียวทอดสมุนไพร
ไข่เจียวสมุนไพร
อันนี้เขาบอกว่าเด็กมากินมากับพ่อกับแม่นี่
ฮะ ก็จะลดพริกหน่อยแต่ว่าเด็กๆที่ไม่ค่อยกินสมุนไพรก็มากินที่เนี่ย
ครับพริกน้ำปลาหน่อย
ฮะ
ลอง ดู มีหลากหลายเมนูนะไม่ใช่มีแค่เมนูเดียวนะ
เวลามันน้อยนะ
อืม อืม ก่อนอื่นเลย ทำได้ไงเราคิดได้ไงรังสรรค์ให้ออกมาอย่างนี้ได้อืมอร่อยครับ ไม่อยากเชื่อเนาะ สุดๆครับ มามาดูไอ้ปลาคังตัวเมื่อกี้ ตัวใหญ่ๆที่เราทำกันเมื่อกี้ครับพี่น้องนี่เนื้อ
เนื้อเด้ง
ต้มแบบสูตรแบบบ้านๆนะพริกขี้หนูสวนพริกแห้ง ซดน้ำดูก่อน หอม <coughs> หอมสมุนไพรต้มแบบ
ๆต้มสดนะผมไม่ได้ทำน้ำซุปไว้ไม่มีน้ำซุป
ครับ อ๋อ
ต้มทุกอย่างนี่คือสดหมด
ครับ โอ้โล่งมากเลย
ครับ
โล่งมากเลย โอ้ ใช้มะนาว บ้านแพ้ว
ก็
หรือว่าน้ำมะนาวของพิจิตรแป้นพิจิตรนะครับ
ใช่ ก็มันแล้วแต่แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านแพ้วอะแป้นพิจิตรจะไม่ค่อยมี
โอ้
ก็คือใช้มะนาวแป้น
ครับ
มะนาวสด ต้มนี่จะมันรังสรรค์ได้สองอย่างคือเป็นน้ำใสกับน้ำแดงน้ำแดงก็จะเป็นตัวพริกเผา
สดมาก ครับ ครับ
ตัวเนี้ย ตีลงไปแล้วก็ใส่ใบกะเพรา
อืม โอ้ จะเอา
ก็จะเป็นอีก
พริกเผาตรงนี้มาใส่ในยำนี้
อีกรสชาติใช่แล้วก็ใส่ใบกะเพราแทนผัก
อืม โอ้
โหระพา
โอ้ถ้าเป็นต้มยำเราจะใส่โอ้จะรู้รู้
แต่เป็นน้ำแดงใช่
รู้ รู้สูตรเลยละ
อ่า
เดี๋ยวชิมขอชิมดูเนื้อปลาหน่อย ปลากดคังครับพี่น้อง อืม ร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับมันคิดว่า
ร้อยห้าสิบบาท
นี่หม้อนี่ร้อยห้าสิบบาทเลยพี่น้อง
ครับก็ผมการันตีว่าแถวนี้ถ้าเจอแบบนี้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบ
ครับ อืมผมก็ไม่เคยได้ยินหม้อไฟอย่างเงี้ยร้อยห้าสิบมันก็หายากอยู่นะ
แต่แต่เราเราเราเอาแค่ เอาแค่อยู่กันได้เนาะ
ครับสุดยอดครับพี่น้อง
ครับ
ผ่านทุกเมนูอร่อยแบบสุดๆใครมา โอ้พูดพูดแล้วมันหยุดไม่ได้ ใครมาอยุธยาต้องมาชิมครับพี่น้อง
<laughs>
แต่ละเมนูนี่สั่งอย่างแรกเลยมาครั้งแรกสั่งที่ผมสั่งนี่แหละ
อืม
อ่ะใครมาครั้งแรกนะสั่งนี่ก่อน
ถ้าทานกบแนะนำ
อ่ามาเมนูนี้ก่อนแล้วก็ มันคงจะมี อี พี สอง อี พี สามนะเพราะว่ามีอีกหลายเมนู
ครับไม่เป็นไรฮะเมครับก็
ที่ว่าผมยังไม่ได้ชิม
อย่างเมนูเนี้ยคนไม่ทานกบก็
ครับ
เป็นซี่โครงอ่อนสับละเอียดแบบเนี้ย ซี่โครงหมู
หืม
ครับหรือจะเป็นหมูเป็นเนื้อจะเป็นเก้งเป็นกวางเป็นนกกระจอกเทศเป็นจระเข้
มี
นะแล้วก็หนูนา
ครับอืม
นะกบมะระอาจจะมีเป็นบางช่วงมันไม่ได้มีติดร้านครับ
อืม
ส่วนเมนูนี้ไม่กินกบก็เป็นพวกเนื้อเนื้อไก่ หมูก
ครับ
ุ้งหมึก
อืมอร่อย
นะแต่ว่าเป็นเครื่องนี้หมดเครื่องยำกบหมด
ครับ โอ้อร่อยจริง
เขาเรียกยำหมูกบยำไก่กบยำกุ้งกบ
ครับ
หรือจะเป็นปลาทับทิมก็ได้
โค ครับอันนี้โคตรอร่อย
นะฮะทำเป็นเมนูสองอย่างต้มยำอย่างหนึ่งแล้วก็ทำเป็นเมนูปลาทับทิมยำกบก็ได้
ครับอือหือ มีโอกาสมาโรงเรียนขอแนะนำลองมาชิมดู
ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนที่จอดรถสะดวกสบาย
ครับ
มาไม่ถูก search ใน Google เดี๋ยวผมปักหมุดให้ใต้ใต้คลิปเลยเนาะ
ที่จอดรถจะมีด้านหลังด้วยนะครับ
อ๋อโอ้
หาเข้าเข้าจอดด้านหลังร้านได้
ครับ
นะแล้วก็ข้างหน้าถ้าว่างก็จอดได้เลย
ครับผม
ครับ แล้วก็ร้านอยู่ทุกวันพระ
สุดยอด อ่าอยู่ทุกวันพระ
นะเปิดเก้าโมง
เก้าโมง
นะเก้าโมงปิดครัวสามทุ่ม
อ๋ออยู่
ถ้าจะมาถ้าจะมาหลังสามทุ่มก็โทรมาสั่งล่วงหน้าสักสองทุ่มโทรมาสั่งไว้
อ๋อครับครับ
ครับแล้วก็ปิดร้านสี่ทุ่มก็อาจจะเลทได้บ้าง
ครับผม ครับ
ฮะถ้ามีสำหรับเครื่องดื่มดื่มกันฮะ
ครับ หรือว่ามาไม่ถูกยังไงก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรใต้นี้เบอร์อะไรครับพี่พี่จรุน
ใช่เบอร์โทรเลย อ่า อ่าศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกหกสาม
หกหกสาม
แปดเก้าเก้าแปด
แปดเก้าเก้าแปด
ครับ หรือกดที่เพจ
ครับ
อ่า Messenger ก็ได้
เพจเพจก็ของคิดว่าอาหารป่าอ๋อโอเคครับก็ทักกันมาได้เลยมีโอกาสเรามาชิมครับติดใจแน่นอนพี่น้องขอบคุณพี่จรุนนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ
เพจจรูญฉายอาหารป่าเลยครับ ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณคุณเด่นครับ
ครับอร่อยมากเดี๋ยวขอโอ้โอ้นะ คุยไปชิมไปมันอร่อยเนาะนี่ ราดข้าวอย่างนี้เลยครับพี่น้อง ยังมีอีกหลายเมนู มีอีกหลาย อี พี แน่นอนที่ลุงเด่นจะมาถ่ายที่นี่ต่ออร่อยครับถูกใจ ฟินมาก